ครับผมขอโทษเลยครับผมไม่ผิดครับถ่ายครับ
เรื่องของมึง
ถ่าย
เก่งมากนะเดี๋ยวเก่งมากเดี๋ยวไปจบกันที่โรงพัก
ได้หมดครับผมได้หมดครับ
ไปโรงพักตอนนี้ไปตอนนี้
ไปเลยครับกูจะใส่ยังไง ไม่พร้อม
แม่หนูชื่ออะไรนะ
ขอต่อยได้ไหมก่อนจะไปโรงพักอ่ะขอได้เปล่า แล้วพี่แดงคุย
กูมีแล้วกูคุยกับมึงไหมคุยกับ
เข้ามา
เงียบเงียบ
มือเปล่าได้หมด
เงียบไม่ต้อง
มือเปล่าได้หมดมีดก็ได้มือก็ได้ครับมีดก็ได้มือก็ได้ครับ
มึงไม่เอาล่ะ ได้พ่อได้แม่ได้ปู่ได้ยาได้ตาได้ทวดได้ของมึงอ่ะ
มีดก็ได้มือก็ได้ครับ มีดก็ได้มือก็ได้ครับเมื่อกี้หยิบมีด
ดูไว้นะไอ
ก็ได้มือก็ได้ครับ
เด็กสองคนนี้นะมันมาหาเรื่องที่บ้าน
ป้า เอาขอโทษ
นะ
หาเรื่องอะไรครับผมขอโทษเลยครับผมไม่ผิดครับถ่ายครับ
เรื่องของมึง
ถ่ายครับถ่ายครับผมไม่ผิดครับ
หลานป้า
ผมไม่ผิดครับถ่ายครับถ่ายครับครับมีดก็มาปืนก็มา มากูได้
อะไรปืนไหนกูมีปืนไอ้ควายมาดิ
นี่นะครับ
หมด
เงียบ
มา
เก่งมากนะเดี๋ยวเก่งมากเดี๋ยวไปจบกันที่โรงพัก
ได้หมดครับผมได้หมดครับ
ไปโรงพักตอนนี้ไปตอนนี้
ไปเลยครับกูพร้อมครับ
มา
กำลังหั่นผักอยู่ไอ้ป่า
กู กำลังทำงานกันอยู่นะ
ไอ้วิวอยู่เฉยๆเถอะ
ก็ไปโรงพักตอนนี้
แต่หลานป้าหยิบมีดจะมาฟันผมอ่ะก็มาครับ
แต่น้องมาหาเรื่องถึงบ้านเลยนะน้องมาหาเรื่องถึงบ้านเลยนะ
ผมไม่ได้หาเรื่องครับผมด่าครับผมด่าครับผมยอมรับผมด่าผมไม่ได้หาเรื่องครับเก๋ามากลัว
แต่น้องมาถึงบ้านเลยน้องมาถึงบ้านเลย
ผมถึงบ้านแล้วครับกูจอดรถตรงนี้ครับกูจอดรถตรงนี้ครับ
และนี่คืออะไรครับนี่คืออะไร
ดูนะ เงียบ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 
หน้าบ้านไงก็มึงหยิบมีด
ไอ้ควายบ้านกูไหม
แล้วหยิบมีดจะฟันกูไงก็กูจะใส่
แล้ว
ยังไง ทำไมอ่ะ
ไปเรียกพ่อแม่มาดิ
มา พ่อแม่ไม่อยู่ครับกูคนเดียวครับไม่จำเป็นต้องเรียก
อยู่ไหน แม่อยู่ไหมแม่อยู่ไหม
ไม่กูพร้อม
แม่หนูชื่ออะไรนะ
ขอต่อยได้ไหมก่อนจะไปโรงพักอ่ะขอได้เปล่า
เนี่ยนะคะดูนะดูนะนี่นะคะ
ป้าไม่ต้องขอโทษผมหรอก
คนแก่ยกมือไหว้นะครับ
ป้าไม่ต้องขอโทษผมไม่ต้องแสดงตัวเอง
คนแก่ยกมือไหว้นะ
ผมว่าไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรหรอก
ดูนะเอาเรื่องจริงๆ
ผมไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรหรอกแต่หยิบมีดจะมาฟันผมอ่ะมา
ถ้ามึงน่าจะบอกกูบีบให้ยิ่งกูไม่ได้อะไรเลย
ถือ
ขอโทษแทนหลานก็แล้วกันนะ สท มานี่หน่อยมาเคลียร์หน่อยท่านสท
ขอมวยได้ปะล่ะขอมวยได้ปะล่ะ
ขอโทษ ก็มันไม่มีอะไรไงเราก็ขอโทษมัน
3 นาที ลงมา
แล้ว ขอโทษเขาสนุกขอโทษเขา
เอานะ
เราเป็นจะขอโทษเขาเรื่องจะได้จบขอโทษเขา
ไปถึงเราไม่ได้บีบใส่เขาก็ขอโทษให้มันจบๆไป
เราเบียดใจไอ้ยิ่งเราขอโทษเขาซะ
ถ้ามีเรื่องครั้งต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ขอโทษมัน ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกไม่ต้องขอโทษผมหรอกผมไม่ต้องการให้ขอโทษเลยผมอยากจะรู้ว่ามันใจจริงหรือเปล่าว่าจะฟันผมอ่ะ เห็นหยิบมีดมา
อ่า
ผมว่าไม่ใช่คนดีนะผมยอมรับครับแต่ผมมันได้หมดอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าผิดอยู่แล้วว่าเมื่อกี้ผมยอมรับว่าผมหาเรื่องผมด่ามันแต่มันบีบแตรอะไรมันบีบแตรดังด้วย
เอ้ามึงดูฟังอย่างแต่กูได้
พอ
ฟัง
ไอ้เลี้ยว
ดังไหมดังไอ้ควายมึงวิ่งให้ยิงไง
ดังดังดัง
นี่ไอ้ห่านี่เนาะ เรื่องมันจะได้จบกัน อะไรวะกูขอโทษมึงแล้วนะ
ในสิบมองนะคะในสิบ ตำรวจมาพอดีเอาดิเอาดิ มันเหลือเกินมากเลยไอเด็กคนเนี้ย
ขอโทษนะยายขอโทษแทนหลานยายนะ
เอาไปครับผมก็ไปได้หมดแล้วครับ
ยายขอโทษแทนหลานยาย ยายขอโทษแทนหลานยายนะ
พอพอพอ
บีบแตรเรียกเพื่อนมันแล้วไอ้นี่ของขึ้นเลย ไปมึงก็เข้าไป
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ